สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรื่อยเปื่อยสตูดิโอ มีกิจกรรมพิเศษนะครับทำขนมจีนน้ำเงี้ยว เรื่อยเปื่อยตามมีตามเกิด เชฟมาจาก เมืองเหนือเลยนะครับ เชฟจากลำปางเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเชฟเป็นใคร แล้วเรามีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับวัสดุอุปกรณ์ของเรา มีดอกงิ้ว
เอออะไรเนี่ย
ดอก มี น้ำพริก เครื่องแกงของน้ำเงี้ยวนะครับผม
อ๋อมันอยู่นู่น มึงไม่เอาไปตั้งอ่ะ
นี่ครับ เชฟจากเมืองเหนือของเรานะครับ มาจากลำปางนะครับผม เชฟบิดสโตน
โอ้โห โหดร้ายจังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเชฟโก้ครับ
เชฟโก้ครับ เชฟโก้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากลำปางครับ
โอ้วันนี้จะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหมครับ
เพิ่งบินมาเมื่อคืนครับเอากระด้งฝากไว้ที่บ้านเพื่อน
โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวจะยากระด้งให้ใหม่นะครับ กระด้งเป็นรู
ครับผม เดี๋ยวถ้ากระด้งไม่ดีมันจะกลับไม่ได้นะฮะ
ได้เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะซ่อมกระด้งไว้ให้
สวัสดีครับวันนี้ทำน้ำเงี้ยวนะ น้ำเงี้ยว
นี่ต้มน้ำให้เดือดก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ตามมีตามเกิดนะฮะมันมัน
โอเค
มันไม่มีอะไรฮะ มันกันดารมันไม่มีรถรถเข้ามา ถือว่าจับอะไรได้ก็ใส่ไปนะฮะ
โอเคครับผมนี่ครับ
ตามนั้นกินได้ก็กินนะฮะ
กินไม่ได้เหรอครับ
กินไม่ได้กินไม่ได้ก็ต้องกินนะฮะทำมาแล้วอ่ะ
โอเคครับ จัดไปครับ
เสียตังค์แล้วอ่ะ
นี่กำลังหั่นมะเขืออยู่นะครับ มะเขือเทศสีดา
สาธุ
โอ้มะเขือเทศเหรอครับ
มะเขือเทศ
สุดยอด แน่นอน นี่ครับ
เอามะเขือเทศไงมะเขือเทศพระเทศเรายังนั่นเลย
มีต้นหอมมีผักชีด้วย
ใช่
อืม
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับ โอเค นี่ครับเชฟบิสโตนของเรานะครับ ได้รางวัลบิสโตน ทูลันซ่าครับ ยางกระบะ
อี อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง
อ่ะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปครับ
อ่ะมา
นี่ครับเราจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์แล้วนะครับ อันนี้กำลังแกะอะไรอยู่ครับเนี่ย
เนี่ยพริกตำมาจากลำปางเลยนะครับ
โอ้โห
มัดติดกับไอ้สากมาเมื่อคืน
ห้อยที่ตูดมานะครับ
ห้อยที่ตูดมาครับ
โอเคครับ แล้ววันนี้เรามีอะไรครับเนี่ยหมูบด
พริกกลัวไม่เผ็ดนะฮะ ก็หมูบดแล้วก็
รากผักชี
เอ่อรากผักชี
อ๋อ แล้วต้น
อันนี้ก็ดอกงิ้วนะฮะ
ผักชีนี่มันจะอยู่กับมะเขือเทศไหมฮะ มันอยู่วัดวัดเดียวกันไหมครับ
อยู่ใกล้กันไม่ได้ครับไม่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 ใกล้กันไม่ได้ครับ
อ๋อคนละวัดนะครับ
ครับผมคนละคนละทิศคนละทางนะฮะ
ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกสำเร็จรูปใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
น้ำพริกน้ำเงี้ยว
ไม่บอกแบรนด์นะหรือว่าจะบอก
อืม
บอกได้ปะ
มาบอกได้ครับบอกได้ เราใช้ยี่ห้ออะไรครับ
ธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์สัจกุล
พริกน้ำเงี้ยว
น้ำพริกน้ำเงี้ยน เอ้ย ไม่ใช่ น้ำเงี้ยว
ซื้อซื้อซื้อที่อ่าพะเยานะฮะ
ซื้อที่พะเยาโอ้โห
ครับผม
แต่ว่าเป็นสูตรลำปาง
ซื้อที่พะเยาแต่มาเหงาที่ลำปางนะฮะ
เยโด โอ้ แล้วเราเราเราใช้ประมาณไหนครับเนี่ย
กลัวเผ็ดไหมครับ
เอาเผ็ดเผ็ดนิดเผ็ดน้อยครับเผ็ดน้อย
อ่ารบกวนเปิดไฟให้หน่อย
วิธีการนะครับ
รุ่น คือคือรุ่นนี้ที่บ้านไม่มีฮะ
รุ่นนี้ครับเฮลเฟเล่นะครับกระทะไฟฟ้าเตาไฟฟ้าเฮลเฟเล่กดนะครับนี่กดปุ่ม
ครับ ครับผม ครับ
ปั๊บ
ครับ
นี่
คือที่บ้านผมมีแต่เตาอังโล่ฮะ ไม่มีอันนี้
แล้วก็ระดับความร้อนก็ปรับเอานะครับ
จะจะ ปรับเอาคือหมุนใช่ไหม
ใช่ครับผม
แอล บี อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หมุนอย่างเดียวครับ
หมุนอย่างเดียวนะฮะ
เดี๋ยวหมุนเนี่ยมันเป็นเป็น เอ บี เอส
เยอะ เอ บี เอส เผ็ดก็แบบเนี่ยไม่เผ็ดนะ
เราต้องผัดเราต้องผัดน้ำน้ำพริกก่อนเหรอครับ
ใช่ครับถูกต้อง เชฟขอผัดน้ำพริกก่อนนะ
ได้ครับผม ฉุนไหมครับเนี่ย
ฉุน
ฮะ
เริ่มฉุนแล้ว
ฉุนกูเหรอ
ใช่ เดินเกะกะเดินไปเดินมาเริ่มฉุนแล้วฮะ
ครับโอ้ยสุดยอดครับดูข้างหลังนี่คุณคล้ายๆเชฟป้อมเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แต่ดูข้างหน้านี่
ป้อมปราการ ใช้เป็นทัพพีตัวอื่นได้ไหม
ทำไมหน้าแก่จังครับ
ฮะ คนมันหน้าตาดี
อ่าลอง
แป๊บนึง
อ่าเราใช้เครื่องครัวครับนี่เครื่องครัว ไม่รู้ว่าจะถูกจริตหรือเปล่านะครับเป็น
กินได้ก็กินนะฮะ
เป็นไม้โอ๊กไม้โอ๊กจากเยอรมัน
กินไม่ได้คุณก็ต้องกินนะครับ เพราะคุณเลี่ยงไม่ได้
อืมสุดยอดจริงครับ
นะครับ มาแล้วนะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะผัดเครื่องแกงก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
ต้องนะครับ
เดี๋ยวกลับมาดูครับขอผัดเครื่องแกงก่อนนะครับผม เอาละครับตอนนี้เราผัดพริกแกงนะครับผัดพริกแกงกับรากผักชีแล้วก็ หมูสับนะครับ
นี่มันหมูพันปีวะเนี่ย
ต้องผัดให้หอมเป็นหมูลดราคาจากบิ๊กซี <laughs> กินมาแล้วครับโอ้ย
โอ้ไม่น่าล่ะ โดนวันนี้แน่ โดนข้างบ้านอ่ะโดนวันเนี้ย
โอ้ย
ชัวร์
โอ้ โอ้ย ฉุนจัดครับฉุนจัดหอมฉุนนะหอมฉุนโอ้เดี๋ยวขอผัดก่อนนะครับโอ้
ส่วนผสมได้ที่แล้วนะครับ ปิดยังไงอ่ะ
กดครับกด
โอเค
พอเราผัดจะเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเทใส่หม้อที่เราต้มน้ำเดือดไว้นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นน้ำแร่ครับจากแม่ริม
น้ำแร่
ใช่ครับ
จากท่าแร่ใช่ป่ะ
จากท่านไม่ใช่น้ำมันหมาครับ
สกล อ๋อ
อันนี้จากว่าแหล่งน้ำร้อนแม่ริมครับ
เดี๋ยวนะสักครู่นะ
จังหวัดเชียงใหม่ นี่ครับเคล็ดลับครับน้ำล้างกระทะเคล็ดลับครับ เหมือนเราทำน้ำพริกนะฮะมี
อ๋อ
น้ำล้างครกมีน้ำล้างกระทะ สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย
แล้วก็เก็บได้เลยนะครับกระทะไม่ต้องไปล้าง
โอเค
ถือว่าน้ำร้อนล้างแล้ว
โอเคแล้วเราก็
นะ
ต้มเจ้านี่ต่อใช่ไหม ดูสีสันครับสีสัน
อันนี้อยู่ไหนอ่ะ นี่เห็นไหม
สีสันสวยงามมากครับหอมมากครับโอเคครับ
อ่าหมูที่เหลือนะฮะ
ตักราดข้าวกิน <coughs> หมูที่เหลือนี่กูจะทำอะไรครับเนี่ย
ก็
ปั้นเป็นลูกชิ้นนะฮะ
อยากได้เป็นลูกชิ้นไหม
อยากได้เป็นลูกชิ้นก็ดีครับอ่าหย่อนไหมครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะครับผมทำอาหาร
ครับผม
แล้วก็ปั้นๆไปไม่ต้องสวยงามอะไรครับผมตามธรรมชาติ
ปั้นเป็นรูปหัวใจได้ปะ
ได้ครับผม
ช่วงนี้กำลัง in love อะ
เยเดอร์ ไม่ธรรมดา อกหักครับเชฟตอนนี้อกหักอกหักแต่บอกเมียไม่ได้
อย่าได้เผยแพร่เด็ดขาดนะฮะ
ใครที่ ยังโสดอยู่นะหาพ่อบ้านครับทำกับข้าวเก่งนะครับแล้วก็ทำงานเก่งนะครับ
ทำกับข้าวได้ทำทำทำกับข้าวได้ทำอะไรต่างๆในบ้านได้ล้างห้องน้ำซักผ้าถูบ้านได้หมดนะฮะ
ครับติดต่อได้นะครับผมตอนนี้เชฟอกหักครับ
นะ
อกหักแต่บอกเมียไม่ได้
ใส่เยอะไหม ต้องการเยอะไหมครับ
ก็พอแดกครับผม
ไม่ ไอเนี้ย ปั้นเนี้ยจะเยอะไหม
อ๋อ
เอาอีกครึ่งหนึ่งเนาะ
ไม่คุณปั้นลงไปกี่ลูกแล้ว
อูไม่ได้นับ <laughs> อุ้ยเกิน
ถึงสิบยัง มันก็ใส่ต่อไปอีกสักอีกสัก อีกสักสิบ
ครับ
อืม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
นะ
นี่ฮะน้ำแกงของเรา
เนี่ยเห็นไหมปั้นสดๆเลยนะ
เดือดปัดๆเลยครับผม
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยปั้นสดๆเลยนี่ปั้นสดๆเลยนะ
โอ้โห
มือไม่ได้ล้างด้วย
สุดยอด ตามมีตามเกิดนะครับผม
นะ ตามมีตามเกิดนะมันไม่มีนะ
เอาละครับตอนนี้ น้ำแกงเราเดือดได้ที่แล้วนะครับดูครับหมูลอยฟูฟ่องครับเน้นหมูครับอันนี้ ต่อไปเราจะใส่ มะเขือส้มครับผมภาษาเหนือเรียกอะไรครับมะเขือเนี่ย
น้อยไปป่ะหึ
มะเขือเทศนี่ภาษาเหนือเรียกอะไรครับ
บักเขียส้ม
มะเขือส้มโอ้แล้วมะเขือแจ้นะครับ
อืม บักเขือแจ้มันมันจะฝาดมันจะเฟือน
มะเขือแจ้มันเฟื่อนเหรอครับโอ้
ใช่
อันนี้คือมะเขือส้ม
บักเขือส้ม
โอเค อืม สำเนียงทางเหนือใช่ไหมครับ
แต่มันก็ส้มนะ
เนี่ย
ที่ว่ามันส้มนะ
ส้มบ่
ส้มกะ
อ่า
ส้มไม่ห่างแล้วล่ะ กินมาได้นะ
ทำไมกินไม่ได้อ่ะ มันส้มบ่
กินมาได้ก็คือว่ากิน กินเฉยๆอ่ะไม่ได้แก้มอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกินบ่ได้
อืมกินมาได้ไม่ได้กินมาได้
ภาษาเหนือคือถ้ากินบ่ได้คือกินได้ถ้ากินกินได้คือกินบ่ได้
อืม อ่า อ่า
อ่า ทุกคนนะครับภาษาเหนือนะครับ
จะงงได้ไหม ขออนุญาตงงได้ปะ
ถ้าบอกว่ากินบ่ได้คือกินได้
อะไรอ่ะ
ถ้าบอกว่ากินได้คือกินบ่ได้
อ่าเดี๋ยว
เอาละครับเชฟ อะไรอ่ะลูกบาส อะไรอ่ะ
<laughs> ไอเนี้ย
เช็ดชู่อ๋อโอเคครับ ใส่เช็ดชู่ด้วยเหรอครับ ไอ้เหี้ย
น้ำน้ำยาทิชชู่
ไอ้เหี้ยทำเป็นไอ้เหี้ยน้ำยากะทิจตุจักรเลยฮะใส่จะชู่
โอ้ยไปพลาดทิ้งนี่
โอ้ยเดี๋ยวนี้แต่ก่อนแต่ก่อน
เอาแต่ก่อนนะ
สมัยก่อนเดี๋ยวนี้เขาไม่แล้วนี่เขาใส่ปลา
นะ มะเขือเทศใส่ไปเลย
อ่า บะเขือส้มใส่นะครับบะเขือส้ม
เดี๋ยวมันจะสุกช้านะครับ มันจะสุกช้า อืมเพราะว่าตอนนี้วันอาทิตย์อยู่
อ่า อ่าฮะแล้วมันจะสุกเมื่อไหร่วันจันทร์
อืมกว่าจะสุกก็น่าถึงประมาณ สี่วันห้าวันนะฮะ
จะสุกวันจันทร์เหรอครับ
ครับผม
ครับผม
มันต้องสุกวันศุกร์นะฮะ
อ๋อ สุกวันจันทร์
เครื่องเคียงนะฮะ ที่ ที่ที่ไม่คิดว่าจะต้องใช้นะ
นะครับผม
นะ
มีอะไรครับต้นหอม
มีต้นหอมนะฮะกับผักชี
ผักชี อันนี้คือว่า
อันนี้เหลือ
ใส่ไปทั้งลูกเลยไม่ต้องหั่นใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ฮะอ้าว
ใส่ไปเลยเออ
signature นะ
signature ใช่
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตปรุงก่อนนะฮะ
ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็กะว่ามากินเป็นผักแก้ม ต้นหอมผักชี ใส่อะไรครับต่อไป
ขออนุญาตชิมก่อน
ต่อไปคุณจะใส่อะไร
ชิมก่อนเพื่อจะปรุง นะ
อ๋อ อันนี้เรา เราใส่ไอ้นี่ไหมครับเนี่ยผมเคยเห็น ไอ้ถั่วเน่านะฮะ
มันมีอยู่ในน้ำพริกอยู่แล้วครับ
อ๋อเขาผสมมาแล้วเหรอครับอ๋อ
ใช่ถูกต้องครับ
โอเคโอเค
ถ้าน้ำพริกของเจ้าเนี้ยธีรพัฒน์เนี่ยจะจะจะนั่นเลย
ทีละพั
ครับ
ครับผม
โอ้โห
เป็นไงครับอร่อย
ไม่มีรสไม่มีชาติเลย
หรือว่าเผ็ด
ไม่เค็มไม่อะไรเลย
โอ้ยมันจะเผ็ด
ใส่เพิ่มนะ
มันจะเผ็ดบอกครับนี่เฮ้อ
ไม่เผ็ดหรอกครับถ้าเผ็ดก็น้ำเอ่อน้ำตาลก็มี เอ่อเกลือ
เกลืออ่าเกลือ นั่นมันผงชูรสครับนี่ผงเกลืออยู่นี่ครับเกลือเกลือนี่อยู่ตรงนี้ครับ เกลือ เกลือภาษาเหนือว่าอะไรครับ
เกียร์
เกียร์ เข้าเกียร์รถก็คือเข้าเกลือ เกลือรส
อ๋อ
ใส่กี่ช้อนครับนี่
สอง
แกงลักษณะนี้เราจะไม่ใส่น้ำปลาใช่ไหมครับ
นิดนึง
น้ำปลามันจะคาวไหมครับ
ต้องใส่ครับแต่ว่าเกลือเกลือมันจะทำให้รสมันนัว
อ๋อมันนัวนะครับอืม
รสดี
น่ารสดีครับ เป็นรสดีรสหมูนะครับ รสดีรสหมูคุโรบุตะ ไม่ถนัดครับไม่ถนัดครับ
อ๋อช้า
ดูครับปะโถ
ทับปีเดียว
ผมต้องผมต้องสั่งน้ำดื่มเพิ่มไหมครับเนี่ยนอนหิวน้ำกลางคืนเนี่ย
น่าจะประมาณนั้นนะ
ครับ
อันนี้ก็
อันนี้ผงชูรสนะครับรสดี อายิโนโมโตพลัส
ผงชูรสหนึ่งช้อน
โอ้โห พอแล้วครับ
พอแล้วครับผม
โอเคครับผม
แค่นี้ก็ไปหลายแสนแล้วฮะ
โอเคครับผม
ฮะ
ปั๊บนี่ร้านทัพพีสูตรครับนี่เป็นสูตร สูตรจากแม่อุ้ยอ่าแม่อุ้ยสอนมาใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ว่าให้ล้างทัพพีใส่ลงไปด้วย
ใช่
นี่คือสูตรความนัว
ให้ ให้ล้างเสร็จปุ๊บแล้วเอาระพี ด้วย
โอเคโอเค
นะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่เปื่อยนะฮะ
หลังจากที่เราทำจนเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็คือเสร็จแล้วก็เอาเอาไปสาดทิ้งหลังบ้าน
ใช่ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ แล้วก็แดกขนมจีนกับน้ำปลา
ถูกต้องฮะ
โอเค หวานเจี๊ยบ สูตร เป็นไง เติมอะไรอีกครับเนี่ย เชฟบิสโตน ใส่น้ำพริกอีกแล้ว เชฟบิสโตนใส่น้ำพริกอีกแล้วครับ
มาแล้วไม่ไม่
อืม
คือบอกตรงนะน้ำพริกอ่ะมันสีมันแดงเพราะเขาผัดมาแล้วนะฮะ
อ่า อ๋อ
มันมันสีมันจะแดงน่ากลัวแต่มันไม่เผ็ดนะ
อ่าอ๋อ
น้ำพริกเจ้าเนี้ย
อ๋อสูตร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 เชฟนี่นิ่งไหมฮะนิ่งไหมครับเนี่ย
ฮะ
สูตรนี่นิ่งไหมอ่ะสูตรนิ่งอ่ะ
นิ่งฮะ นิ่งวับเลยฮะ
โอ้กินแดกแล้วนิ่งเลย
ครับผม ครับ
ครับผม
หงายท้องเลยฮะ
อืม
เดี๋ยวมันขาดเค็มอ่ะ
ขาดเค็มมาใส่เกลือครับใส่เกลือ
อ๋อ ลืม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 
ใส่อะไรฮะซีอิ๊วขาว
ใช่ป่าวะ
อันนี้ซีอิ๊วขาวนะ
อ่ะ
อ่าเชฟมันนึกสูตรอยู่พอดีว่า เป็นเชฟไงฮะสูตรอาหารอยู่ในหัวเยอะเกิน
เป็นเชฟฮะส่วนมากจะขับแต่รถนะฮะเชฟโรเลต
อ๋อศูนย์บริการไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม ครับครับผม
แต่ว่าอู่ธรรมดาก็ซ่อมได้แล้วนะครับเชฟอารมณ์อะไรเชียงคง
ครับผม ก็เอาอะไรรถเอ้ยอะไรเนี่ย
น้ำมันหอยครับ
อะไรรถอีแตนใส่แทน
ปั๊บนี่น้ำมันหอย นี่ ตาเด็กสมบูรณ์นะครับอร่อยที่สุดแล้วในโลกนี้ครับตาเด็กสมบูรณ์อย่าลืมใช้กันนะครับทุกครัวเรือน
กลัว กลัวมันจะกินไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรกินไม่ได้ก็ไปวัดไซใหญ่ครับคลุกข้าวให้หมา
อ่ะ <laughs> ต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อ้าวเชฟจะชิมอีกแล้วครับผมสูตรอีกแล้วครับสูตรอีกแล้วครับ สูตรอีกแล้วครับ ซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับ เป็นไงครับเชฟ
อืม
อืม
กำลังดีอ่ะเนี่ยเนี่ยคือรสชาติของ
เป็นไงฮะ ของน้ำเงี้ยว
รสชาติของคน
ใส่เกลืออีกแล้ว ใส่เกลืออีกแล้วครับเชฟโอ้โห
รสชาติของคนทางทางทางภาคกลางเนาะ
โอ้โห
โอเคจบ
จบแล้วฮะจบแล้ว
จบ
ให้ผมเปิดให้ผมเปิดฝาท่อเลยไหม
จบแล้วฮะที่เหลือ ที่เหลือก็ รอมะเขือเทศสุกแล้วก็จะมาใส่ดอกงิ้วหรือว่ามาใส่ตอนนี้ก็ได้นะฮะอยู่ไหนแล้ววะ
ใส่ ใส่เลยไหมฮะ
สั่งให้แช่เมื่อกี้ไม่เหรอ
อยู่หลังบ้านนะแช่ไว้หลังบ้านนะครับ
โอเค
ใช้ได้ยังครับเชฟ
ได้ได้แล้วฮะไปซื้อขนมให้หน่อยดิ
ดอก ดอกงิ้วอืมเฮียมุกนี้มุกนี้ตั้งแต่สมัยหนูเชิญยิ้ม
อืม ดอกงิ้ว ดอกงิ้วนะฮะ กิน
เดี๋ยวก็ปีนด้วยกันนั่นแหละ
อ้าว นึกว่ากูขึ้นไปก่อนแล้ว
อันนี้ดอกงิ้วนะครับแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะครับให้มันบาน
อืม ที่ไหนได้มึงอยู่ข้างบน
กูอยู่บนยอดกูไม่อยากลงไปอย่าหมางับอย่าหมางับตูด
โอเค โอเค
ดี
อ้าว
แรกๆมึงจะเจ็บหน่อยแต่มึงอยู่บนยอดดีคือพยมบาลจะแทงมึงไม่ถึง
เออ
แล้วก็หมาก็จะกัดไม่ถึง
อ่า อ่าใส่ดอกงิ้วนะ
นี่ครับใส่ดอกงิ้วลงไปแล้วนะครับผม ดอกงิ้วนะครับ เชฟโก้ไปปีนเก็บมาด้วยตัวเองเลยนะครับ
ใช่เมื่อวานเพิ่งขึ้นไป
นี่
เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาหนูเขาถีบลงมา ผม
ครับปีน
อ่าโอเค
ปีนด้วยตัวเองเลยครับ
ลงตัวละ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานขนมจีนนะฮะ
นี่ นี่ครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวของเรา
นี่เห็นไหม ตักให้ดู
โอ
นี่อ้ือแต่ว่าไม่ได้แต่ว่ามันไม่มีกระดูกนะครับ
ย
มันมีแต่หมูสับเนาะมันมันตามมีตามเกิดไปก่อน
ใช่ครับ เป็นสูตรตามมีตามเกิดนะครับผม
นะฮะ เดี๋ยวถ้าวันไหนถ้าผมได้เลือกเป็นกำนันเดี๋ยวผมจะซื้อกระดูกมาใส่นะฮะ
โอเคครับผม
ครับผม
เอ๊ะกระดูกแม่คุณได้ไหมครับ
โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้แม่ยังไม่ตายนะฮะครับผม
อ๋ออ๋อโทษที โทษทีครับผม แหมนึกว่าได้ดีนะดีนะแต่ผมไม่ได้อยู่บ้านเก่า
นะฮะ นี่เห็นไหม
ไม่งั้นผมไปเอากระกระดูกขวดมาใส่ให้
เห็นไหม อร่อยเลย นะครับ
สุดยอดนะครับผมเฮ้ยน่ากิ
นะครับนี่ อืมสั่น
น
ไม่ใช่สั่นอะไรสั่นหิวข้าวนะฮะ
เอ้ ย เชฟมีสูตรพิเศษเหรอครับวันนี้
สูตรพิเศษครับข้อไก่
ข้อไก่จากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ข้อไก่ ไม่เมื่อกี้ผ่านทางมาเห็นเขาวางอยู่นะหยิบมา
เขาวางไว้เหรอแล้วคุณก็หยิบมาเลย
ข้อไก่ครับผมเขาวางไว้ครับผม
โอ้ยขโมย
ครับผม อ่ะโอเค
โอเค
โอเคได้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 
อ่าใส่เลย
ตามมีตามเกิดแดกได้ก็แดกฮะ
แดกไม่ได้ครับ
ก็ต้องกินแดกฮะมันทำไปแล้วนะฮะ
เพราะผมหุงข้าวไว้แล้ว แล้วก็ถ้าแดกไม่ได้ก็เราไปวัดไซใหญ่กัน
อืมอ่า ต้อง ได้แน่นอนนี่เห็นไหม
โอ้โหน่ากินอีก่แล้วครับผม
นี นี่โอเค
อุ้ยสุดยอดมาก
น้ำเงี้ยวนะจ๊ะ ว้าว
นี่สูตรลำปางแท้ๆ
อร่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยเลยคร
อ่าไปั
บ
รอ